มาหน่อยดิ
พร้อมครับ 0-0
จัดมาสักกำปั้นหนึ่ง ยังไงหนึ่งโอ้โหโรยสวยลูกนี้เจ้าเลน เรียบร้อยนะครับ
0-0
เล่น
0-0
พก มานี่ เจ้าฟอร์ดยกสวยลูกนี้เจ้าเลนเรียบร้อยนะครับ
เปลี่ยนทรง
เอาแล้วนะครับ
0-0
0-0ครับ เนี่ยเข้าไปหาแชร์
เปลี่ยนทรง
นี่นะ รอชมได้นะครับ เจ้าฟอร์ดเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับลูกนี้
0-0
0-0ครับ มาชมเกมเสิร์ฟโอ้โหเจ้าตาเสิร์ฟมานะครับเจ้าฟอร์ดยกสวยลูกนี้ เรียบร้อยนะครับไม่เหลือนะครับเจ้าเลนเตะหายนะครับ 0-0ครับ
0-0 0-0
<laughs> อันนี้ผมเอาฝั่งนี้ ใช่ไหมครับพี่นก
ใช่เตะคู่ต่อไป
ต้นฟุกนะครับเตะคู่ต่อไปนะครับ อ๋อ ต้นฟุกเตะคู่ต่อไปนะครับอีกสักคู่หนึ่งนะครับคู่นี้จบนะครับก็
0-0
0-0ครับ สกอร์ยังไม่ไปไหนเลยเอาเจ้าจบ เจ้าตายกสวยลูกนี้ตีหัวเรียบร้อยนะครับ 0-0ครับ สวัสดี41 user นะครับ เจ้าฟอร์ดหนึ่งยกสวยลูกนี้เจ้าเลนเรียบร้อยนะครับ สนามนะลงบอลข้างสนามนะครับ เจ้าฟอร์ดเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับลูกนี้เราคนที่แชร์แล้วนะครับ เจ้าฟอร์ด โรยเข้าไปสวยลูกนี้เจ้าเลนเอาโดนเกี่ยวนะครับ เจ้าตายกสวยลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยนะครับ โอ้โหสกอร์นะครับขึ้นนำไปแล้ว 1-0 นะครับ 1-0 ครับ เจ้าเลนตัดยอดได้ดีมากนะครับ
0-1
0-1ครับ เจ้าฟอร์ดจะเสิร์ฟยังไงเอาหนึ่ง โอ้โหยกสวยลูกนี้ไม่เหลือนะครับ
1-0
1-0ครับ สกอร์ยังไม่ห่างนะครับก็ เอาเจ้าฟอร์ดหลุดเองนะครับลูกนี้
บุรีรัมย์ได้แต้ม2-0
2-0แล้วนะครับคู่เอกใครครับ คู่เอกนี่น่าจะเป็นนกกล้องนะครับกับซูเปอร์แม็กกับเจ้าปาล์มนะครับ
บุรีรัมย์ได้แต้ม
คู่เอกน่าจะเป็นนกกล้องนะครับพบกับ
3-0
3-0นะครับ
เสียครับบุรีรัมย์ได้แต้ม
เจ้าฟอร์ดเสียอีกแล้วนะครับเป็น4-0แล้วนะครับ
4-0
4-0ครับ ออกนะครับลูกนี้นะครับ
0-4
0-4นะครับ
ส่งครับ 4-0
4-0ครับ เจ้าเลนกระโดดหลอกได้ดีนะครับลูกนี้
0-4
0-4นะครับ เจ้าฟอร์ดโยงหลังไปหนึ่งเจ้าตายกสวยลูกนี้ โอ้โหเรียบร้อยนะครับ
4-0
4-0ครับ เจ้า ตาเสิร์ฟมาเอ้าเจ้าฟอร์ดหลุดเองนะครับ
บุรีรัมย์ได้แต้ม
นะครับเจ้าฟอร์ดเลนนะครับน่าจะมีปัญหานะครับ ถึงขั้น5-0ครับ ยังไงลูกนี้เจ้าเลนโอ้โห
บุรีรัมย์ได้แต้ม
พลาดอีกแล้วนะครับเป็น6-0แล้วนะครับ ลองแก้เกมใหม่นะครับเป็นเจ้าฟอร์ดจะไปเตะนะครับ เจ้าเลนจะขึ้นมายกนะครับ
พร้อมครับ 6-0
6-0นะครับ เจ้าฟอร์ดเปิด เจ้าเลนยกสวยลูกนี้เรียบร้อยนะครับเจ้าฟอร์ดนะครับเอานะครับ ต้องแก้เกมด้วยการที่ว่าเอาเจ้าฟอร์ดไปเตะนะครับเตะแทนนะครับ
0-6
0-6นะครับมาดูเกมเสิร์ฟเจ้าเลนนะครับจะทำแต้มหรือเปล่าลูกนี้โอ้ตัดใช้เอาหนึ่ง โอ้โหยกสวยลูกนี้เรียบร้อยนะครับ เตะแรงมากนะครับเจ้าโจนะครับเจ้าโจนะครับ
6-0
6-0นะครับ ตัดสายมาหนึ่งเจ้าเลนยก เรียบร้อยนะครับ เจ้าฟอร์ดนะครับ ข้ามไปข้างหลังนะครับตะกร้อนะครับตามด้วยนะครับ
0-6
0-6 ครับ
คู่นี้เตะประมาณ3 ชั่วโมงอะพี่
ออกนะครับ เอาแล้วนะครับแต้มแรกนะครับมาแล้วนะครับสำหรับฟอร์ดเลนนะครับแต้มแรกนะครับมีเสียงแล้วนะครับ
ร้อยเอ็ดได้แต้ม 1-6
ลูกเสิร์ฟเจ้าเรียนดีนะครับลูกนี้ ครับ
1
6-1นะครับตัดยอดมาหนึ่งเจ้าเลน ยกสวยลูกนี้เจ้าฟอร์ดเรียบร้อยนะครับ โอ้โหแก้เกมมานะครับแต้มมาเลยหนึ่งแต้มนะครับแก้เกมนะครับเป็นเจ้าฟอร์ดไปเตะแทนเจ้าเลนนะครับเอา ยังไงนะครับวันนี้นะครับ1-6ครับ ตัดขวาไปเอ้าเจ้าตายังไงลูกนี้ เรียบร้อยนะครับ ทำไมพี่เด็ดเราทำดูทำมาพี่เด็ดนี่ด้อยไปเลยนะลูกเตะเนี่ย
6-1
เจ้าฟอร์ดเปิดเจ้าเหรียญยกสวยลูกนี้ เรียบร้อยนะครับโอ้โหเอาถือว่าแก้เกมมานะครับเริ่มดีขึ้นนะครับกับสถานการณ์นี้นะครับ <coughs> งานอะไรอ่ะอ๋อเขาเปิดร้านใหม่เหรอ
1-6
1-6ครับ มาดูเกมเสิร์ฟเจ้าเหรียญโอ้โหตัดเข้าช่องกลางไปหนึ่ง ยังไงเรียบร้อยหรือเปล่า6-1ครับ เสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ
1-6
1-6ครับ เจ้าเหรียญนะโหเอายิง ยังไงลูกนี้เรียบร้อยนะครับ
ถ้าสาม
6-1
ถ้าข้างนี้เดี๋ยวสามอาการออก
เรียบร้อยนะครับเจ้าฟอร์ดนะครับ ต้องแก้เกมถึงขั้นต้องให้เจ้าฟอร์ดมาเตะแทนเจ้าเลนนะครับปกติเจ้าเลนเป็นตัวเตะนะครับเจ้าฟอร์ดเป็นตัวยกนะครับ1-6ครับ เจ้าฟอร์ดจะพลิกนรกได้หรือเปล่านะครับวันนี้ลุ้นไปพร้อมกันนะ6-1ครับ
6-1
เจ้าฟอร์ดหยอดเนี้ยบมากนะครับลูกนี้ เรียบร้อยเลยนะครับ1-6นะครับ การแก้เกมครั้งนี้จะพลิกสถานการณ์เจ้าฟอร์ดเลนได้หรือเปล่านะครับ ฝั่งนั้นก็ยังเตะไม่พลาดนะครับ6-1ครับ1-6นะครับ อ้าวพลาดแล้วนะครับ
ร้อยเอ็ดได้แต้ม
สกอร์ตามขึ้นมาอีก1แต้มนะครับเป็น2-6นะครับ
2-6
2-6นะครับ
6-2
6-2ครับ เจ้าหนึ่งก็ลงวอร์มแล้วนะครับ เจ้าเลนเจ้าฟอร์ดลากเล่นเองหรือเปล่าเรียบร้อยนะครับโอ้โหฟอร์ดขอเล่นเองเลยนะครับก็ฝากด้วยนะครับเพื่อเปิดการมองเห็นนะครับเพจของโดนปิดกั้นนะครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับ ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ
2-6
เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เสิร์ฟออกนะครับ6-2ครับ โยงมาหนึ่งยังไงลูกนี้เรียบร้อยหรือเปล่าโอ้โหเจ้าฟอร์ดนะครับเตะหายนะครับ แต่ไม่ไปทีอ่ะ ได้เปล่า ล้นมาหรือเปล่า ตีหัวดีมากนะครับเจ้าโจนะครับ โอ้โห6-2ครับ
บุรีรัมย์ได้แต้ม
ยัดเข้าเน็ตเลยนะครับเจ้าฟอร์ดนะครับ7-2นะครับ เจ้าฟอร์ดหนึ่งยกสวยลูกนี้เรียบร้อยนะครับเจ้าเลนนะครับ
2-7
เสิร์ฟตัดเข้าช่องกลางไปเอายกสวยลูกนี้ ไม่เหลือนะครับลูกนี้
7-2
เจ้าเลนก็เตะดีนะครับ ต้องขออภัยนะครับที่พูดน้อยหน่อยนะครับเจ็บคอนะครับ2-7ครับ เจ้าต้ายกสวยลูกนี้เรียบร้อยหรือเปล่า โอ้โหทั้งเขียวทั้งหัวนะครับครบเครื่องเลยนะครับสำหรับเจ้าโจนะครับ7-2ครับ 2-7นะครับ <coughs> เอ้าหลุดทันหรือเปล่าโอ้โหเป็นแต้มแล้วครับเป็น 3-7แล้วนะครับเอาแล้วนะครับเอาแล้วนะครับเริ่มมีปัญหาแล้วครับ
ร้อยเอ็ดได้แต้ม
เอาแล้วนะครับ น่าจะไป3-7แล้วนะครับสกอร์นะครับตัดยอดมาเอาหนึ่ง7-3นะครับ
บุรีรัมย์ได้แต้ม
8-3นะครับสกอร์นำห่างออกไปอยู่5แต้มนะครับ เจ้าฟอร์ดหนึ่ง ยังไงลูกนี้เจ้าเลนโอ้โห
บุรีรัมย์ได้แต้ม
เป็น9-3แล้วนะครับ9-3ครับ เจ้าเลนนะครับ3-9นะครับ เจ้าโอ้โหยังได้นะครับ ครับ ครับ work กันจริงๆนะครับเจ้าต้ากับเจ้าโจนะครับโจนะครับ9-3นะครับ เจ้าเหรียญเปิดนะครับ เจ้าฟอร์ดยกสวยลูกนี้เจ้าเหรียญตีหัวเรียบร้อยนะครับโอ้โห3-9ครับ ยกซ้ายยังไงลูกนี้ตีหัวเอ้า
เสีย
เสียนะครับ9-3นะครับ เจ้าเหรียญเปิดซ้ายหนึ่งลากเล่นเองลูกนี้โอ้โห
บุรีรัมย์ได้แต้ม3
ตัดเข้าช่องกลางมาเจ้าฟอร์ดหนึ่งโหลยไปสวยลูกนี้เจ้าเลนไม่เหลือนะครับ เปิดนิ่งนะครับยกสวยลูกนี้เรียบร้อย โอ้โหเรียบร้อยนะครับ10-3โยงหลังมาเจ้าฟอร์ดเปิด ยกเข้าไปสวยลูกนี้เรียบร้อยครับ
ดี
ลูกดีนะครับ3-10นะครับ โอ้โหสมกับเป็นคู่เวิร์คของเขานะครับ10-3นะครับ เจ้าเลนไม่พลาดนะครับ ขออภัยที่พูดน้อยนะครับขอคนละ1แชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อเปิดการมองเห็นนะครับ3-10นะครับ เนี่ยตัดขวาไปเนี่ย 10-3นะครับ มาดูเจ้าต้าจะเสิร์ฟโอ้โหตัดมาเจ้าเลนเปิดเจ้าฟอร์ดยกสวยลูกนี้เรียบร้อยนะครับ3-10ครับ เอาหนึ่ง โอ้โห ระวังระวังพี่
3บุรีรัมย์ได้แต้ม
เจ้าฟอร์ดหลุดเนี่ย ยังนะครับยังไม่จบนะครับเจ็ดนะครับ ยังไงลูกนี้เรียบร้อยหรือเปล่าเจ้า โอ้โหไม่พลาดนะครับเจ้าโจ้นะครับ
3
11-3นะครับ จิตช็อตหรือเปล่าเจ้าฟอร์ดยกเข้าไปสวยลูกนี้เจ้าเลนโอ้โห
3-11 11-3
11-3นะครับ3-11นะครับ โอ้เตะแห้งอะว่ะ เตะไม่มีที่เกี่ยวเลยเจ้าโจ
11-3
11-3นะครับ เกมนะครับสรุปผลการแข่งขันนะครับเป็นโจต้านะครับเป็นฝ่ายเอาชนะไปนะครับ
บุรีรัมย์ได้แต้ม 2-3 เกม
โดยสกอร์นะครับ12-3นะครับ